ลูกเห็บลูกเห็บลูกเห็บตก วันนี้วันสงกรานต์ที่12อันนี้ปรากฏการณ์หลังฝนซา
ปรากฏการณ์อะไร
ปรากฏการณ์ฝนหมักลูกเห็บ วันที่ 12 เมษายน 63 เป็นประวัติศาสตร์ของไทยนิยมอำเภอนาวังหนองบัวลำภู มันเหมือนทะเลเลยอ่ะ มันเหมือนทะเลแล้วทุกคนตื่นเต้นมาก ตอนนี้
มันตลกพ่อ
ก็สำรวจว่ามันมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้น แต่ดูแล้วต้นไม้เยอะแยะเยอะ เยอะแยะพังหมดเลย ถ้าใครทำการเกษตรงานนี้พินาศเลย